ได้ผลเป็นที่น่าพอใจครับ ปลูกตั้งโอในกระถางแขวน ปลอดภัยจากแมลงหนอน เป็นโครงการที่เราปลูกใน สวนในรั้วบ้านของเราครับ
สวัสดีครับมาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่องเกษตรที่นำเสนอเรื่องราวทางการเกษตรที่เกิดขึ้นในรั้วบ้านครับ วันนี้มีโอกาสดีครับ พาทุกท่านมาดูผลงานของโครงการปลูกผักในรั้วบ้านครับของเกษตรรั้วบ้านในรอบ2 เดือนที่ผ่านมาครับ เป็นยังไงครับ งามเขียวเต็มแปลงไปเลยครับ นี่ก็คือต้นแมงลักครับหรือว่าผักอีตู ยิ่งเด็ดยิ่งงามครับ แยกออกมาปลูกต้นเขาก็จะโตเร็ว ข้างๆกัน โหระพาครับ เป็นพืชสวนครัวที่เป็นพื้นฐานเลยนะครับ ใช้อยู่บ่อยๆมีเมนูที่ต้องใช้อยู่บ่อยๆถ้าเรามีสักต้นสองต้นก็ไม่ต้องซื้อครับ นี่ครับ เมนูยอดนิยมของครอบครัวเราเลยครับ กะเพราครับ ไม่ว่าจะเป็นผัดกะเพรา เนื้อหมู เอามาดูกันครับนี่ก็คือผักกาดขาว ที่เราปลูกไว้ แปลงนี้เอาไปรับประทานเยอะแล้วนะครับนี่คือรุ่นที่2ครับ ที่เราปลูกไว้เราต้องการที่จะให้ ได้กินแบบต่อเนื่อง ก็จะปลูกเป็นรุ่นๆไป เป็นการปลูกแบบอินทรีย์ครับนี่ก็คือแปลงแรกเลยนะครับที่เราหว่านเมล็ดกะเพราโหระพาแล้วก็แมงลักลงไปปนกันตอนนี้เขาก็ขึ้นมาเต็มไปหมดเลยเรากินไม่ทันเลยนะครับช่วงนี้ ส่วนหนึ่งเราแยกออกไปปลูก ให้เขา เป็นต้นหลักในอนาคต เอามาดูนี่ครับปลูกยากมากเลยครับนี่ก็คือแปลงของ ตั้งโอนะครับ เนี่ย เมื่อแยกออกมาปลูกแล้วก็ดูแล เดือนกว่าๆเกือบ2 เดือนครับ กำลังงามครับตอนนี้เริ่มที่จะติด ปุ๋ยแล้วนะครับอ้าวส่วนหนึ่งเราก็แยกออกมาปลูกใส่กระถาง เป็นปลูกในกระถางแขวนแบบประหยัดน้ำ อันนี้เราแขวนไว้นี้เราจะ ปลอดภัยจาก พวกแมลง หนอนต่างๆ เป็นการทดลองนะครับปลูกในขวดพลาสติก เป็นลักษณะ เป็นขวดประหยัดน้ำ มีน้ำอยู่ข้างล่างใส่ปุ๋ยใส่อะไรลงไปแล้วเขาก็จะอยู่อย่างนี้ยาวรดน้ำครั้งเดียวได้อีกหลายวันครับ เป็นการแยกออกมาปลูกเป็นต้นๆสิ่งที่เราจะได้รับจากตรงนี้ก็คือ เขาโตเร็วควบคุมการเติบโตได้ดีแล้วก็ปลอดภัยจาก แมลง ส่วนหนึ่งเราก็ทดลองทำครับปลูกพืชกลับหัว นี่ก็คือต้น ของมะเขือเทศเอามาลองทำดูนะครับ ได้ผลครับรากออกเต็มเลยนะครับ กำลังจะ เลี้ยงต่อไปให้เขาออกลูกนะครับ ส่วนหนึ่งเราก็ลงพื้นลงดิน ลงแปลงปกติ นี่ก็คือมะเขือเทศมาดูครับโครงการหลุมต้มยำของเราเริ่มที่ ข่าต้นนี้ก็กำลังจะแตกหน่อแตกกอ ข่าตะไคร้ครับมาดูตะไคร้ครับจำเป็นครับ ในครอบครัวเราจะต้องมีการทำเมนูเกี่ยวกับเรื่องต้มยำ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับ มีต้นเดียวเกินพอครับ ใบของเขาเราดูแลเขาด้วยน้ำยาธรรมชาติ ข้างๆกันก็จะเป็นโครงการของพืชผลครับ เป็นค้างองุ่น ในกระถางกำลังจะ อัดน้ำอัดปุ๋ยใกล้ๆกันนะครับก็จะเป็นต้นฝรั่งกิมจูต้นนี้เป็นผลไม้หลักประจำบ้านเราเลยนะครับกำลังออกลูก ส่วนหนึ่งก็กำลัง ออกดอกติดผลเล็กๆมันเป็นแบบหลายรุ่นครับ ถ้าเราไม่ห่อไว้ แมลงมารบกวนเราจะ ไม่ได้ผลที่งามส่วนหนึ่งเราก็ตอนเอามาปลูกในกระถาง จะพยายามปลูกให้เขาออกลูกในกระถางนะครับตอนนี้กำลังเพิ่มสารอาหารครับที่จำเป็น ออกลูกแล้วนะครับเดี๋ยวจะดูกันว่าผลที่เราจะได้รับนี้ เป็นยังไง
เกษตรในรั้วบ้านก็จะนำเสนอเรื่องราวที่เกิดขึ้นในรั้วบ้าน ให้กับพี่น้องทางบ้านได้รับรู้ด้วยกันนะครับวันนี้แชร์ ผลงานที่ทำมาในรอบ2 เดือนให้กับทุกท่านได้รับรู้ไปด้วยกัน สำหรับวันนี้พบกันเพียงนี้ครับพบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ
กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ